สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมช้างนะครับ เจ้าของแบรนด์ช้างแทรกเตอร์ วันนี้เรามาดูเลยนะครับว่า เครื่องตัดอ้อยของช้างแทรกเตอร์ของเรานะครับ ซึ่งมีชาวไร่สั่งไว้นะครับ สั่งซื้อเป็นจำนวนมากขนาดนี้นะครับ เราจะมาอธิบายเป็นส่วนๆให้ฟังกันเลยนะครับ ว่าหลังจากที่เราประดิษฐ์ชิ้นส่วนจากด้านในเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นชิ้นส่วนก็จะถูกเอามาไว้บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้คือ สินค้าที่ทำเสร็จแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ใส่ระบบไฮดรอลิกนะครับ เราจะทำไว้ วางไว้ตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับ เราจะใส่นะครับระบบไฮดรอลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้คือระบบไฮดรอลิกที่เราติดตั้งแล้วนะครับ ใส่ติดตั้งระบบไฮดรอลิกแล้ว แต่ยังไม่ได้พ่นสี เพราะฉะนั้นเมื่อทำติดตั้งระบบไฮดรอลิกเสร็จแล้ว เราก็จะไปพ่นสีอีกหนึ่งขั้นตอน เมื่อพ่นสีเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลย นะครับ เรา จะเอาสีอะไรก็ได้ ชาวไร่มีรถแทรกเตอร์ ไม่ว่ายี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ในเมืองไทยนะครับ เราสามารถทำสี ให้สวยเหมือนกับรถแทรกเตอร์ของท่าน หรือท่านจะเอาสีอะไรก็แล้วแต่สามารถสั่งเราได้ช้างแทรกเตอร์นะครับมีโลโก้แบบนี้นะครับ โลโก้แบบนี้ลักษณะเครื่องจะเป็นแบบนี้ที่ทำเสร็จแล้วนะครับจำลักษณะของเรานะครับให้ได้นะครับของช้างแทรกเตอร์แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับ อย่าลืมเรื่องเพลาขับจานตัดโคนนะครับ มีเราเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับ ซึ่งใช้เพลาขับใบมีดตัดโคนอ้อย ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของเราแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย เพราะฉะนั้นไอ้เพลาตัวนี้นะครับ มีความคงทนสูงมากนะครับ ก็จะไม่มีปัญหาเลยนะครับ ในขณะตัด เพราะเพลามีความทนทานสูง ไม่ต้องหยุดนะครับ เพลาจะทำงานไปได้เรื่อยๆนะครับ ในส่วนของเครื่องที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังนี้ แล้วก็บริเวณที่เราเก็บสินค้าไว้ ตรงนี้คือเครื่องตัดอ้อยที่พร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วนะครับ เราจะทำการตรวจเช็คทดลองเครื่อง หลังจากนั้นเราก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้เพื่อรอส่งมอบ เพราะฉะนั้นไอ้สินค้าที่มันเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะครับ เป็นสินค้าที่ชาวไร่นะครับ สั่งมาที่ช้างแทรกเตอร์ นะครับ เพื่อรอการส่งมอบ หลังจากนั้นเราก็จะส่งมอบด้วยการเอาเครื่องขึ้นรถบรรทุกนะครับ เพื่อส่งให้ลูกค้าให้ถึงปลายทางโดยปลอดภัย หลังจากนั้น เมื่อไปถึง ไร่ของลูกค้าไปถึงบ้านของลูกค้าแล้ว เราก็จะทำการส่งมอบให้ลูกค้าถึงที่บ้าน พร้อมกับ สอนวิธีการดูแลรักษา วิธีการใช้งานรวมถึงสอนวิธีการตัดให้กับลูกค้าด้วยนะครับ เพราะเพราะฉะนั้นตรงนี้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าสินค้าของช้างแทรกเตอร์ นะครับ เราดูแลท่านเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนของการผลิตการขนส่ง นะครับ และสอนวิธีการใช้งาน ส่วนในเรื่องอะไหล่นะครับ อะไหล่ในชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องช้างแทรกเตอร์นะครับ อะไหล่ทุกชิ้นส่วนของเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบมีดนะครับ ตัดโคน หรือชุดเกียร์ ชุดเพลา พี ดี โอ ลูกกลิ้งต่างๆ สายพานลำเลียง พวกนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ อะไหล่พวกนี้นะครับ อะไหล่ต่างๆ พวกนี้เรามีพร้อมที่จะจำหน่ายให้กับท่านนะครับ ขอให้ท่านโทรเข้ามาหาเรานะครับ เราพร้อมที่จะจัดส่งให้ท่านทันทีนะครับ ท่านไม่ต้องรอนะครับ ส่งให้ถึงที่บ้านท่านทันทีนะครับ มีอะไหล่พร้อมเลยครับ ลูกค้าจะได้รับการรับประกันจากเรานะครับหนึ่งปีเต็มหนึ่งปีเต็มๆเลยนะครับ ท่านใช้งานไปได้เลยนะครับ ถ้ามีชิ้นส่วนตัวไหนเสียหายท่านสามารถ โทรเข้ามาแจ้งเราได้นะครับ สินค้าที่ได้รับการรับประกันทั้งหมดในตัวเครื่องนะครับ ยกเว้นนะครับ ยกเว้นอะไหล่สิ้นเปลืองต่างๆ อย่างเช่นใบมีดนะครับ ในชุด ลำเลียงนะครับ ซึ่งสึกหรอยางนะครับ ซึ่งสึกสึกหรอไปเองนะครับ พวกนี้นะครับ ยกเว้นนะครับ ส่วนอื่นๆ เรารับประกันทุกชิ้นส่วนนะครับ ลูกค้ามั่นใจเราได้เลยนะครับ ว่าสินค้าของเราเราไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอนครับ เรารับประกันผลงานหนึ่งปีเต็ม ครับวันนี้เราก็ขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ หลังจากนี้ไปนะครับ เราจะมีรีวิวใหม่ๆ มาให้ท่านนะครับ ได้รับชมอยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้าลูกค้าเจอเราตามบูธ